สวัสดีครับช่างเอกครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กลางทุ่งเลยนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ ก็ แดดดี นะครับ แต่อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับทีมงานของเรานะครับ MA Suite and Solar Cell นะครับหรือว่า Home Solar นะครับได้มีโอกาสนะครับเข้ามาให้บริการ บ่อสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ของพี่มานิตนะครับอยู่ที่ท่าฉนวน นะครับ ท่าฉนวนนะครับน่าจะขึ้นอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย นะครับเป็นตำบลท่าฉนวนนะครับน่าจะอยู่หมู่หนึ่งนะครับตรงนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ของพี่มานิตเองเนี่ยนะครับก็ได้เจาะบ่อนะฮะเจาะบ่อหน้า 6 ไว้แล้วนะครับแล้วก็ลง submerse ไว้นะครับเป็น submerse ขนาด 5 แรงม้า นะครับเป็นของแฟรงกินนะครับหย่อนไว้ทั้งหมด 10 ท่อนนะฮะตามข้อมูลที่ลูกค้าให้ไว้นะครับเพราะว่าลูกค้าจะหย่อน submerse ไว้เอง นะครับก็เลยนะครับติดต่อให้ทีมงานของเราเนี่ยนะครับเข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ แต่เดิมต้องเท้าความก่อนว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับทาง ญาติของพี่มานิตเนี่ยคือพี่แจ๋วเนี่ยนะครับ ก็ได้ติดตั้งกับเราไว้แล้วนะครับ1บ่อนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องของแกอีก 2-3 บ่อนะครับก็ได้ใช้บริการของเรามาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากทาง พี่แจ๋วนะครับก็คือ พี่แจ๋วเนี่ยติดเพิ่ม1บ่อแล้วก็ให้พี่มานิตเนี่ยนะครับมาใช้บริการของเราด้วยอีก1บ่อ นะครับ ตรงนี้เราใช้แผงนะครับขนาด500วัตต์เลยนะครับใช้แผงไซส์ใหญ่เลยครับวันนี้ นะครับ500วัตต์ทั้งหมด16แผ่น นะครับปกติเนี่ย15แผ่นก็ใช้ได้นะครับแต่วันนี้ใส่16แผ่นเลยนะครับลูกค้าบอกขอแรงๆขอจัดเต็มเลยนะครับนะฮะราคาสูงนิดนึงนะครับราคาสูงนิดนึงนะครับช่วงนี้เนี่ยแผ่นราคาขึ้นด้วยนะครับราคาต่อชุดเนี่ยฮะที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ 150,000 กว่าๆเลยนะครับราคาค่อนข้างสูง นะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับทางลูกค้านะคอมเมนต์มาเลยว่าขอเป็นเสาปูน นะครับเนื่องจากพื้นที่แถวนี้ เวลาหน้าน้ำเนี่ยครับเขาใกล้แม่น้ำยม นะครับก็จะมีเรื่องน้ำท่วม นะครับก็เลยขอเป็นเสาปูนดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเสาเหล็กเนี่ยแช่น้ำนานๆก็จะเป็นสนิมได้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับในส่วนของโครงสร้างของเราเนี่ยนะครับเสาปูนก็จริงนะครับแต่ว่าโครงสร้างด้านบนนะครับก็ยังเป็นเหล็กกัลวาไนซ์แล้วก็ยังใช้เป็นในส่วนของ รางอลูนะฮะเป็นอุปกรณ์ mounting ที่จับยึดโซลาร์เซลล์มาตรฐานนะครับ ก็ยังใช้เป็นรางอลูแบบนี้ นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของกาวรักนะครับจับในส่วนของกราวนะฮะสายกราวนี้เราก็จะใช้เป็นสายเบอร์10เลยนะครับ นะตามมาตรฐานเลยนะครับ นะต่อกราวให้เรียบร้อย นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ mounting ต่างๆนะครับก็จะจับยึดอย่างมาตรฐานนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องของสนิมนะครับในระยะยาวๆนะครับเพราะว่าในส่วนของเรียวหรือว่ารางเนี่ยนะครับเขาเป็นในส่วนของอลูมิเนียม นะครับก็ปัญหาเรื่องสนิมจะไม่มีนะครับโครงสร้างก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ นะฮะจับยึดแผ่นไว้มาตรฐานทั้งหมด 16 แผ่นนะฮะแผ่น 500 วัตต์ก็ จัดวัตต์กันไปสูงๆเต็มๆเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลาประมาณสัก น่าจะ 10 โมงกว่าๆนะฮะ10 โมง 50 นาที นะครับ ก็ปั๊มทำงานอยู่ที่ 55 เฮิรตซ์เลยนะครับ run กันเต็ม max เลยนะครับ มาดูค่าพารามิเตอร์กัน นะครับ โวลต์ขนาดต่อโหลดเนี่ย 664 โวลต์นะครับ output ออก 414 โวลต์นะครับ กินกระแส 8.8 แอมป์ นะฮะ สวยๆนะครับ กระแสไม่สูง ปั๊ม run 3,300 รอบนะครับ เน้นๆ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะฮะ ในตู้เช่นเคยนะครับ นะฮะเราก็มีในส่วนของโหมดสลับการใช้งานกับไดร์ปั่นไฟนะครับ หรือว่าเป็นไฟ 3 เฟส นะครับ สำรองไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ มี timer ตั้งเวลาเปิดปิดให้เรียบร้อยนะครับ surge กันฟ้านะครับกันไฟกระชากนะครับ ในกรณีเกิด ไฟกระชากเข้ามาก็ลดความเสียหายให้กับระบบของเราได้ นะครับอินเวอร์เตอร์เราก็ใช้เป็น GD 100นะครับ นะฮะ GD 100 INVT นะครับ เป็นรุ่นมาตรฐานที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ทำในส่วนของ กรงครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อ safety นะครับกันขโมยนิดนึง นะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่างกำลังเก็บงานเก็บสีนะครับ ให้เรียบร้อยสวยงาม ตรงนี้นะครับเป็น ปริมาณน้ำนะครับที่ออกนะฮะ ที่ออกจากท่อขนาด 3 นิ้วนะฮะอันนั้นก็เป็นลูกค้านะครับ นะเป็นลูกค้า นะครับ น้ำออกแรงๆสวยๆนะครับ พี่มานิตเขาหย่อนไปกี่ท่อนนะ ขออีกที10 ท่อนใช่ไหมนะครับ จากข้อมูลนะฮะจากลูกค้าก็หย่อนไปประมาณ 10 ท่อนน้ำถือว่าออกดีมากนะฮะสวยเลยออกเป็นลำถ้าหย่อน 10 ท่อนนะน้ำออกขนาดนี้นี่ถือว่าสวยฮะระบบทำงานสมบูรณ์มาก นะครับ แน่นๆท่อแบบนี้เลย นะครับ ออกมาเป็นลำเลยนะครับ ก็ นะครับ สำหรับระบบที่ทำงานดีนะครับ น้ำเนี่ยที่ออกมาก็จะดีด้วยนะครับ เลือกระบบเหมาะสม ปั๊มเหมาะสมใบพัดเหมาะสมนะครับ แล้วก็เรื่องของแรงจ่ายหรือว่าพลังงานนะครับ มีมากเพียงพอ นะครับ ก็จะได้น้ำดีๆแบบนี้นะครับ ทุกๆบ่อเลยนะครับ ยังไงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามทีมงานเราเข้ามาได้นะครับ ก็โทรกันมานะฮะที่เบอร์ 081 596 8826 นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามานะครับ กับช่างเอกได้เลย นะครับ หรือว่าท่านที่จะแวะเวียนไปที่ร้านนะฮะอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรเยื้องกับธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับ ร้าน MA Service and Solar Cell นะครับ ก็แวะเวียนมาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม